สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะแอดก็จะลงเลขดับให้นะคะ และเราก็มาดูกันนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ก็ดีใจกับ FC ทุกท่านเลยนะคะ หวานเจี๊ยบกันไปเลยเนาะ ดีใจด้วยนะคะ แนวทางนะคะพรุ่งนี้อาจจะได้แนวทางล่าช้านะคะ ถ้าแอดทำแนวทางไหวนะคะ แอดก็จะมาลงแนวทางให้นะคะ ลงแนวทางให้ทุกคน แต่ ตอนนี้ก็มาลงแนวทางอันนี้ให้ก่อนนะคะ แนวทางเลขดับนะคะทุกคน เอานี่นะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเนาะ ดับเราหลุดหนึ่งดับนะคะ ก็คือหลัก10ล่างนะคะ10ล่าง อันนี้ก็ที่เป็นสูตรของ FC เนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่เหลือก็เอาอยู่หมดนะคะ ดับหลักร้อยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ ก็ถือว่าประหยัดงบได้ดีเลยนะคะ ประหยัดงบได้ดีเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูแนวทางกันนะคะ มาดูสถิติก่อนนะคะแอดจะให้ดูสถิติก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูเลขดับนะคะ ทุกคน734นะคะ63นะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ FC เจ้าแม่ก็แตกไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าไปที่3นะคะ เน้น39มา36นะคะ6กับ9ปัญหาโลกแตกนะคะ ต้องกลับหัวไว้นะคะ โอ้ยแอดกับขิ้งหอน ปวดหัวนะคะนี่นะคะดูนะคะแนวทางนะคะ ทุกคนมันก็มาจริง ๆนะคะ789นะคะ ไม่ทิ้ง789จริง ๆ ด้วยนะคะ เม็ดเดียวของเราก็เข้าไปเต็มๆนะคะ โอ้เข้าหลายสูตรเลยนะคะ3ตัวแอดก็เข้าโต๊ดนะคะ หลานก็เข้าโต๊ดแต่ของหลานมีแค่4คู่เนาะ4คู่4ตัว4ชุดนะคะ เด้งนะคะ47นะคะ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ขี้หอน อ้าวเดี๋ยวให้ดูแนวทางเลขดับนะคะดูสถิติวันศุกร์ก่อนนะคะแคปออเดอร์ค่ะ สถิติวันศุกร์นะคะ เลขที่เดินดีวันศุกร์เลยนะคะ ผลหวยออกงวดล่าสุดนะคะ ถือว่าเลขสูงอยู่นะคะ เลขสูงอยู่นะคะ บนเป็น597นะคะ59725นะคะ59725ค่ะทุกคนโอ้หลักร้อยคือยากเนาะ หลักร้อยนะคะ มาทุกตัว3มาแล้วนะคะ597นะคะ25นะคะ งวดล่าสุดที่มันออกเนาะไม่น่าจะใช่วันโกนวันพระนะคะ เหมือนวันพึ่งวันโกนวันพระไปนะคะ ทุกคน ฮ้อน นี่นะคะ สถิติก็ตามนี้นะคะ ตัวที่เดินเยอะสุดนะคะ ก็เป็น 1 นะคะ เป็น 1 นะคะ ที่เดินที่เห็นด้วยตาเปล่าก็เป็น 1 นะคะ เป็น 4 เป็น 5 เป็น 7 นะคะ เป็น 1 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 7 หลักร้อยนะคะ ที่เดินดีนะคะ ก็หลักร้อยนะคะ ตอนนี้มี 1 มี 4 นะคะ มี 5 นะคะ แล้วก็มี 1 มี 4 มี 5 นะคะ มี 7 นะคะแล้วก็มี 0 นะคะ ตัวที่เดินเลยก็คือ 5 กับ 7 นะคะ 5 กับ 7 นี่เดินดีเดินเยอะเลยนะคะ ทุกคนแคปเลยนะคะแคปไว้ดูนะคะ แคปไว้ดูว่าตัวไหนมันเดินดีนะคะ มันก็เดินตามที่เราติ๊กไว้เลยนะคะ ทุกคนมันก็ไม่น่าจะไปตัวอื่นเนาะเบิ้ลก็ไม่มาจริงๆนะคะ โอ้ถ้าออก736 739นี่ข่อยคือสิได้เป็นโซ่ว่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนให้ FC แคปก่อนนะคะ รอให้ FC ดูสถิติก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อเลขดับกันเลยนะคะ โอ้มันมาหลักสิบจริงๆเว้ยล่าง โอ้แอดหายใจบ่ออก ขี้หอนว่ะ374เนาะ63นะคะ สูตรนี้ก็ โอ้เด้งหลายสูตรเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมก็จึ้งนะคะ สูตรดั้งเดิมก็ทำถึงนะคะ เอามาต่อกันเลยนะคะ เลขดับนะคะ ทีนี้เป็นเลขดับนะคะ เดี๋ยวให้ดู สูตรดับของเรานะคะ โอ้47กอดคอกันมาเลยนะคะ หลักหน่วยหลัก10แอดนะคะ374นะคะ374เนาะตั้งแต่ปรับสูตรนี่จึ้งมากเลยนะคะ มา2เด้งเลยนะคะ374เอาแคปแล้วบอกค่ะ เอามาดูนะคะ เลขดับของเรานะคะ เลขดับของเราเนาะ เราจะให้ดูเลขดับของเรานะคะ เลขดับเรานะคะ โอ้ ดับเราก็เอาอยู่เกือบทุกสูตรเลยนะคะ ดับเราเนาะ นี่นะคะมาหลุด6หลัก10นะคะ มาหลุด6หลัก10นะคะ ดับของเราที่เหลือ หลักดับหลักหน่วย ดับหลัก10ดับหลักร้อยนะคะ เอาอยู่หมดนะคะ อันนี้ช่วยประหยัดงบได้ดีเลยนะคะ FC ก็ไปตัดเอานะคะ ทุกคน เอามาดูเลขดับของเราเลยนะคะ เลขดับของเราเนาะก่อนที่จะไปตัวใหม่นะคะ อาจารย์ปัญญาเข้า3เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ เม็ดเดียวของเราก็จึ้งนะคะ เม็ดเดียวของเราก็เต็มเต็มนะคะ เอานี่นะคะทุกคน ดับหลักหน่วยบนนะคะ ดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับ 70 นะคะ โอ้ดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับ 70 ค่ะแคปเลยนะคะ หน่วยบนนะคะ แนวทางนะคะพรุ่งนี้น่าจะล่าช้านะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะแอดลุกขึ้นมาทำให้นะคะ แต่ตอนนี้ตาจะปิดแล้วนะคะแอดกินยาไปเนาะ ขออภัยเด้อค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเนาะบ่มีแห้งแล้วค่ะ เมื่อย เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เด้อค่ะ อันนี้ดับหลัก10นะคะ ดับหลัก10บนนะคะ ก็เอาอยู่เนาะ08นะคะ อันนี้ก็เป็นสถิติเลยนะคะ ให้ไปที่14ค่ะ งวดนี้ดับหลัก10บนนะคะ ให้ไปที่14นะคะ เหลือดับหลักร้อยเนาะ เดี๋ยวรอ FC แคปก่อนนะคะ14ค่ะ ดับหลัก10นะคะ ให้ไปที่14นะคะ โอ้ยเมื่อย เอามาดูดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ให้ไปที่78นะคะ ให้ไปที่78นะคะ นี่นะคะ ทุกคน78นะคะ78เนาะนี่นะคะ ทุกคนดับหลักร้อย78นะคะ โอ้ดับสูงจังเลยนะคะงวดนี้จะดับอยู่ไหมนะคะ78นะคะ ดับหลัก10นะคะล่างให้ไปที่ดับ4ค่ะ ให้ไปที่ดับ4นะคะ ทุกคน เอาแคปเราบอก ตาจะปิดแล้วนะคะ แนวทางที่เหลือค่อยว่ากันเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คืนนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาทำแอดไปนอนก่อน แอดบ่ไหวแอดปวดหัว เอามาดูกันนะคะ มีแนวทางอะไรเข้าบ้างนะคะ ตารางนะคะ ตารางก็เข้าไปที่63เนาะเราไม่มี4นะคะ เราไม่มี4นะคะ อันนี้เม็ดเดียวก็เข้าไปนะคะ เม็ดเดียวก็เข้าไปเนาะ หลักร้อยก็หลุดนะคะ หลักร้อยก็หลุดอีกแล้วนะคะ หลักร้อยหลุดนะคะ ล่างก็หลุดนะคะ มีแต่39เนาะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ374นะคะ ไม่ได้มีแต่73นะคะ มีแต่73 37เนาะ75โอ้ขาม74ค่ะ75นะคะ บนนะคะ เอาอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าแต้มนะคะ แต้มนะคะ แต้ม 4 นะคะ แต้ม 3 ตัวได้เนาะ แอดก็จะเปิดยังไงวะเนี่ย อันนี้ก็ได้โต๊ดกันไปนะคะ นี่ได้โต๊ดกันไปนะคะ โอ้ย เด่นเด่นล้านชนล่างทำไมมันถึงมาจริงๆด้วยนะคะ แอดรู้สึกว่ามันมาหลักสิบสองงวดแล้วนะคะ นี่เด่นหลานนะคะ ชนล่างนะคะ นี่มาหลักสิบนะคะ มาหลักสิบเนาะทุกคนนี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เข้าไปนะคะ บนเด่นบนแอดเหมาเลยนะคะ 6มาอีหลีค่ะ 6ล่างนะคะ มันชนกันที่ 6นะคะ มาจริงด้วยนะคะ น่าจับตามอง ดับเนาะ อันนี้ก็เข้าไปที่โต๊ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เข้าไปที่โต๊ดนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ นางจึ้งมากนะคะ สูตรดั้งเดิมนางเข้าไปที่ 34 เด้งเลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ตัวที่แอดติ๊กให้เน้นให้นะคะ 734 นะคะ มาได้โต๊ดนะคะ 734 เนาะทุกคนเนาะ อ้าว อันนี้ของแอดไปแล้วนะคะ เอามันคือกับผิด มาดูสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานเหมาหมดนะคะ 47 นะคะ บนนะคะ 47 734 นะคะ ได้โต๊ดกันไปนะคะ แตก 4 ตัวนะคะ วินหลานไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ วินหลานนะคะ 6 ตัวนะคะ มาตั้ง 4 ตัวแล้วนะคะนี่มา 4 ตัวไม่มีแค่ 1 นะคะนี่ แล้วก็วิน 4 ตัวของนางเข้าอีกแล้วนะคะ นี่ชุด 4 ตัวของนางนะคะ 476 นะคะ โอ้ย ถ้านางจับ 473 4763 ละมึงเอ้ย นางจับ 4769 นะคะ โอ้ น่าเสียดาย นางจับ 4769 นะคะ เกือบ 4 ตัวแตกนะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าไปที่ 3 นะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าไปที่ 3 เนาะทุกคนเนาะ อยากสิไปกินยานอนเหรอคะ อันนี้ก็สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมของแอดนะคะ 34 นะคะ 34 ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 34 นี่จึงมากเด้งเลยนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ เด่นบนเด่นล่างนะคะ เขาหมดเลย โอ้ยแอดไปนอนแล้ว เอานี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยเนาะที่มันเข้านะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ จึ้งมากนะคะ เจาะเข้าด้วยนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ นี่เนาะเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็เข้านะคะ เม็ดเดียวของเราก็เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มทุกคน โอ้ เข้าหลายสูตรเลยนะคะ เจาะเข้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเลขดับก็ตามนั้นเลยนะคะ เลขดับก็ตามนั้นเลย เอาเดี๋ยวทวนให้อีกรอบเนาะโอ้ย นี่นะคะ มาหลักร้อยนะคะ 78 นะคะ ดับ 10 ล่าง 4 นะคะ 78 กับ 4 เนาะแคปแล้วบ่ จะแคปบ่แคปนะ แอดลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนนี่เด้อ ดับหลักหน่วยบนนะคะ เอ้ย ดับหน่วยบนนะคะ ก็คือ 70 นะคะ 70 ดับนี่นะคะ ก็คือ 14 ค่ะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ